เป็นคนเดียวในเมืองไทยพี่นะเขาเป็นคนพี่แมวเป็นคนแต่งพวกนี้โอ้โหององศาความยาวไม่ต้องห่วง
เอาทียาสุริ บ้าแล้ว จับ
รุ่นเอาตูดพู่กันวัดซ้ายขวา
ถ้าแต่งหน้าสองมือพวกนี้
จริงแต่งถนัดซ้ายแล้วก็แต่งมือขวา
แต่สองมือด้วย อ๋อ
เออ คนเดียวในโลกที่แต่งหน้าสองมือ
เออจริงๆ เก่งเนาะแต่ปกติคนจะแต่งยากนะสองตา
สองมือจริงพี่นัทแล้วเข้ากันเดียวตูดพู่กันเล็งเหมือนเวลาร่างสัดส่วนดรออิ่งเลยพี่แมวอะน่าจะเป็นหนึ่งในล้านพี่ป้อมพูดเลยว่าเคสนี้คือหนึ่งในล้านมันเป็นความสามารถพิเศษของคนที่เรียกว่าเป็นอัจฉริยะละกัน ตัวพี่แมวเองเป็นคนถนัดซ้ายสามารถแต่งหน้ามือซ้ายฝั่งนี้เสร็จแล้วพอฝั่งขวาก็จิบเอามือขวาหยิบพู่กันแล้วก็แต่งไปแล้วเส้นเท่ากันหมดแล้วพี่แมวเป็นคนที่แต่งหน้าคือ symmetry มากๆ
ก็รู้สึกดีใจมากเลย แล้วก็ยินดีมากที่ทางเครื่องสำอางรันกับคุณ Pom Vinij เนี่ยแบบเชิญให้มาเป็นเกียรติอย่างมากเลยค่ะโอ้ยรู้สึกว่าเป็นรองพื้นที่ดีมากเพราะว่าพอได้ลองสัมผัสคุณภาพจริงๆแล้วอะรองพื้นคือดีมากคือเนียนกริบคือทาไปแล้วแบบไม่ต้องกังวลเลยอะคือแบบรู้สึกว่ามันสามารถปกปิดได้ดีอะแต่ในขณะเดียวกันมันไม่หนามันบางแสดงว่าเม็ดสีที่ใช้คือละเอียดมากคือแบบแล้วก็อยู่ติดทนด้วยนะกันน้ำด้วย
แล้วที่สำคัญคือพี่แมวเป็นคนที่ถ้าแต่งหน้าเข้มคือเข้มแบบชนิดที่ว่าฉ่ำสวยแฟชั่นแล้วเนียนแต่ถ้าแต่งหน้าหวานงานผิวโอ้โหหวานหยดย้อยแล้วก็ทุกอย่างละมุนไปหมดการให้สีเอ่ยเพราะพี่แมวเขาเป็นคนที่มีศิลปะในการให้สีค่อนข้างแบบดีมากถึงมากที่สุดโดยเฉพาะในเรื่องงานผิว
ภูมิใจแล้วก็แบบตื่นเต้นมากแล้วก็แบบตายละจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้เวลาคิดอยู่ก็นานเหมือนกันเพราะว่าท่านอื่นๆเขาก็ทำไปแล้วเนาะเราก็ไม่อยากจะให้ซ้ำคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะคือจริงๆแล้วพี่ปกติเป็นคนที่ไม่ได้แต่งหน้าแบบหวือหวามากแต่ว่าคือคือถ้าให้แต่งก็ก็แต่งได้นะเราก็คือด้วยความที่ทุกคนเนี่ยที่เป็น makeup artist เนี่ยก็จะต้องมีแนวทางในการแต่งหน้าของตัวเองแล้วก็ต้องพยายามทำให้ได้ทุกอย่างแต่งานส่วนใหญ่ของพี่ก็จะเป็นแบบสวยใสเบาสบายแล้วก็เป็นพวกแบบแฟชั่นบ้างนิดหน่อยแต่จริงๆแล้วพี่ก็เป็นคนที่ชอบกรีดอายไลเนอร์ก็ได้รับคำชมว่ากรีดอายไลเนอร์สวยอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ดีใจที่พี่ๆให้มาทำผมในวันนี้ในงานถ่ายของพี่แมวค่ะโจทย์ที่ได้มาคือการรวบผมให้แบบหน้ายกกระชับเป็นแบบเทคนิคส่วนตัวแต่ว่าพยายามไม่ให้ไม่ได้เห็นผมเยอะจะโชว์ makeup อย่างเดียว
พี่ชอบที่หนูหวีอย่างนี้นะแล้วสวยดีอ่ะนางสวยดีอ่ะแต่ว่าถ้าหนูช่วยเขาอ่ะหนูจึงอีกนิดนึงให้มันตึงๆก็ได้นะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่แต่งก่อนแล้วหนูดึง
โอเค
ตื่นเต้นมากแล้วก็แอบเกรงแอบเกรงเล็กๆเลยพยายามจะถามแม่ๆว่าแบบอยากได้ยังไงเอาอะไรไหมอะไรเพิ่มไหมแม่บอกโอเคแล้วก็คือเราก็โอเค
คือด้วยความที่ไม่อยากให้ซ้ำอะเนาะก็เลยมานั่งคิดเอ๊ะปกติเราแต่งหน้าเป็นแบบสวยใสสวยใสเราจะแต่งไงหน้าให้เป็นแฟชั่นแล้วก็ไม่ให้ซ้ำคนอื่นแล้วก็เป็นแฟชั่นที่มันแบบหวือหวาขึ้นมาอีกนิดนึงไม่อยากให้มันแบบเป็นแฟชั่น beauty ปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แหวกแนวของแมวเนี่ยมันมีความละเอียดแล้วก็เส้นทุกอย่างมันเนียบมากเลยแล้วก็ป้อมมาป้อมก็บอกว่าเนี่ยแมวจะเป็นคนที่แต่งสองด้านหน้าเนี่ยสองด้านเนี่ยนะฮะสองตาเนี่ยแต่งคนละมือแล้วก็แต่งได้เหมือนกันเท่ากันเพชรซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็เส้นเนี่ยสวยมากละเอียดมากสีก็ blend สวยงามสวยงามมากเป็นคนละเอียดจริงๆเลยฮะ
การแต่งหน้าแบบละมุนมันก็ต้องใช้สีที่ soft soft อะไรที่มันตรงกันข้ามมันก็จะเป็นแบบเส้นกราฟิกที่เป็นเส้นแข็งๆอะไรเงี้ยพี่ก็มานั่งนึกเออการแต่งหน้าที่มันช่วยยกตาหรืออะไรที่มันแบบเป็นเส้นสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยค่ะพี่เคยนึกถึงกราฟิกของเส้นสามเหลี่ยมก็จะนำเส้นสามเหลี่ยมหรือว่ามุมฉากของแบบสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ยค่ะก็คือจะนำมามาใช้กับบนใบหน้าว่าลองแต่งดูหลายๆแบบว่าเออมันจะเป็นยังไงนะแต่งหน้าด้วยการใช้แบบมุมสามเหลี่ยมหรือเส้นกราฟิกมีอะไรที่มันแบบแปลกแตกต่างไปบ้างก็ได้แบบความสวยที่ใหม่ๆขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะคือแบบเออบางทีเราก็อยากทำอะไรให้มันหวือหวาเนาะแบบฉีกแนวไปอะไรเงี้ยแบบจะได้แบบไม่จำเจกับการทำงานอะไรเงี้ยซึ่งการทำงานแบบนี้มันเป็นอะไรที่น้อยครั้งมากที่จะได้มาเจอกันเพราะว่ามันเป็นงานที่แบบงานที่ present ถึงเรื่องของความงามของ beauty ของเกี่ยวกับเครื่องสำอางอะไรเงี้ยตลอดเลยแล้วมันมันมันหาโอกาสยากเพราะว่าส่วนมากงานมันจะเป็นลักษณะที่ทั่วไปมันไม่ได้แบบหวือหวามากเนาะก็เป็นแบบเหมือนเจ้าสาวถ่ายโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยพอได้ทำแบบนี้แล้วก็เออตื่นเต้นอ่ะพี่นัทสมมติสมมติถ้าแปะอย่างเงี้ย
นี่ดูตัวอย่างใช่ไหม
อันนี้ตัดหนูตัดกระดาษเอา
ก็ได้มันก็เพิ่มความกราฟิกขึ้นมา พี่จะให้อันเนี้ยปิดปาก
อ๋อ
มันจะอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นมันจะอยู่ด้านนี้ปิดปากเลย เพราะฉะนั้นชมพูมันมีมันต้องอยู่ตรงไหนสักแห่งตรงนี้ไหม
ข้างบนข้างล่างเลยพี่แมว สามเหลี่ยมมันติดข้างบนกับข้างล่างเลยแต่ตรงกัน
ถ้าไม่งั้นน่ะเราก็เอาตรงกลางอีกอันหนึ่งแต่เป็นเหลืองได้ไหมมีไหม
มีค่ะ
ไม่อยากให้ติดโพสต์อิทอะอยากให้เขียนมากกว่า
ให้เขียนใช่ไหมได้ได้ค่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า texture มันต่างกัน ต่อให้ฉันลบเงาแล้วอะ
อืม
texture กระดาษมันจะต่างกับ texture ที่เธอเขียน ก็ได้อยู่
รีเฟรชเออเฟรชนี่
ได้อยู่ได้อยู่ เอาเลยเขียนเร็วๆ
เขียนเหรอพี่นัท
เขียนดีกว่า
แต่อีกสิ่งหนึ่งก็คือครอบคลุมทุกอย่างเลยของช่างแต่งหน้าคนนี้นะ พี่แมวเนี่ยก็ถือว่าโดยส่วนตัวเขาคืออันดับหนึ่งในใจพี่ป้อมเลยจริงๆ เพราะว่าพี่แมวเป็นคนที่แต่งออกมาสวยทุกกล้อง กล้องโฆษณากล้องโทรศัพท์
กล้องฟิล์มกล้องแฟลชกล้องดิจิตอล
กล้องทุกอย่างพี่แมวถ่ายออกมาคือถ่ายรูปออกมาแล้วแบบสวยจริงๆ คืออันนี้ต้องยอมรับทุกแสงทุกองศาคือเป๊ะจริงก็ต้องให้
แป้งผสมรองพื้นเนี่ยเนื้อก็เนียนกริบเลย คือทาแล้วก็แบบสีก็อยู่ยังไงอย่างนั้นอะคือสีแบบสีไม่ drop อะแล้วก็เม็ดสีละเอียดเนียน ถือว่าคุณภาพคือแบบระดับแบรนด์ high-end มากๆอะรู้สึกภูมิใจมากเลยค่ะที่ได้มาทำงานครั้งนี้ค่ะ
พี่นัทประกอบเนี่ยจะบอกว่าครั้งแรกที่เจอพี่นัทน่ะหนึ่งมืออาชีพมากแล้วคนที่ทำงานกับเขาต้องเป๊ะจริงต้องใช่จริงแล้วก็ถ้าได้ทำงานกับพี่นัทเนี่ยจะบอกเลยว่าทุกครั้งเราจะได้มุมมองอะไรใหม่ๆได้วิชาเพิ่ม
แต่ละเป็นเกียรติมากที่พี่นัทมาถ่ายผลงานให้เราเพราะว่าพี่เขาก็เป็นช่างแบบอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยเป็นช่างที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาตลอดในเรื่องของฝีมือการถ่ายรูปอะไรเงี้ยแล้วก็ผลงานของเขาก็คือเป็นแบบระดับ high-end หมดเลยทำหนังสือ Vogue อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่นัทเนี่ยนอกจากจะเป็นช่างภาพเป็น director แล้วเนี่ยเขายังเหมือนเป็นครูคนหนึ่งที่จะมาคอยบอกว่าการแต่งหน้าอยากจะได้น้ำหนักนี้อยากจะได้สีแบบนี้อยากจะให้ contour ตาประมาณนี้เพราะว่ามันจะเข้ากับแสงกับการถ่ายรูปของฉันขอให้ตามตามแบบที่เขาบอกแล้วทุกอย่างจะดีเองซึ่งไอ้ตรงเนี้ยเวลาเราเปิดใจตัวพี่ป้อมเองมีสไตล์เป็นของตัวเองมีเรื่องราวที่ตัวเองอยากจะทำหรือถนัดแต่ถ้าเราอยากจะเข้ามาสวยในมุมกล้องของพี่นัทแล้วขอให้เดินรอยตามพี่นัทเอาไว้แล้วทุกอย่างจะออกมาแบบมหัศจรรย์มาก
พี่นัทจะถ่ายให้ตายละเกรงมากเลยอะเพราะแบบถ้าฉันแต่งหน้าไม่สวยฉันแต่งหน้าไม่ดีหรือดูเอาหรือดูโบราณฉันจะทำไงดีอะไรก็เครียดนะแต่คืออยากให้งานออกมาดีเนาะแต่ก็พอมาเจอพี่เขาก็แบบพี่เขาก็แบบน่ารักอ่ะเขาเข้าใจเราว่าเอองานเขางานของเราเนี่ยจะต้องแบบไม่ได้แบบมาบีบคั้นอะไรเรามากรู้สึกเออค่อยผ่อน ผ่อนผ่อนคลายสบายจิตใจไปได้หน่อยนึงอะไรเงี้ยค่ะแต่รู้สึกโดยรวมก็คือ happy มากได้เจอพี่เขาพี่เขาก็ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงก็ character เก๋ไก๋เป็นพี่นัท สำหรับโปรเจกต์ครั้งนี้ต้องขอบคุณเครื่องสำอางรันมากๆเลยที่ได้ให้โอกาสช่างแต่งหน้ารุ่นต่างๆเก่าๆอะไรเงี้ยได้มาแสดงฝีไม้ลายมือกันซึ่งเป็นโอกาสที่หาได้ยากมากในปัจจุบันนี้รู้สึกแบบตื่นเต้นมากๆเลยค่ะก็อยากให้เครื่องสำอางรันเนี่ยขายดีขายดีแต่ว่ายังไงต้องขายดีอยู่แล้วค่ะเพราะว่าของคุณภาพก็ดีจริงๆ
อยากฝากทุกคนดูไอ้ Legend of the Makeup เนี่ยนะครับ แล้วก็รอดูว่าผลงานทั้งหมดเนี่ยมันจะได้ออกไปสู่สายตาเป็น Exhibition เมื่อไหร่ ผมก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะฮะ เพราะว่าอยากจะโพสต์รูปเต็มแก่แล้วเนี่ย แต่ว่าลองติดตามอันนั้นด้วย หลังจากที่ดูอันนี้ไปแล้ว และถ้ามีซีซั่นสองก็น่าจะสนุกสนานเหมือนเดิม ผมก็อยากร่วมงานด้วยนะ เพราะว่ายังคิดว่าตอนนี้ยิ่งยิ่งทำยิ่งสนุก เพราะว่าเรานึกถึงแต่ละคนนะฮะช่างแต่งหน้าแต่ละคนแล้วเราก็นึกถึงสไตล์ของเขาแล้วเราก็อยากจะทำอะไรที่มันไม่เหมือนกันเลย โดยเฉพาะพอเราได้ทำทุกคนเนี่ยหรือเกือบทุกคนเนี่ยนะฮะเราก็จะรู้สึกว่าเอาให้ไม่เหมือนกันเลยอย่างนั้นนะครับสนุกดีครับติดตามกันนะครับแล้วรอดูว่าปีหน้าก็จะมี exhibition กันเมื่อไหร่นะรอไปด้วยเหมือนกันเนี่ยเขายังไม่บอก
แล้วก็อยากฝากให้ท่านมาติดตามโปรเจกต์ของเครื่องสำอางรันและคุณ Pom Vinij ค่ะสนุกมากๆตื่นเต้นมากๆเป็นอะไรที่ happy happy ที่สุดกับคุณมากๆเลยค่ะ
เหนือสิ่งอื่นใดนะครับพี่ป้อมต้องขอขอบคุณคุณปูเป้คุณขวัญแล้วก็ RAN Cosmetic ที่เห็นถึงความสามารถของพี่ป้อมที่ให้พี่ป้อมมาทำเป็น Creative Director แล้วก็เป็นดีไซเนอร์ที่จะออกแบบตัว Product ต่างๆขอบคุณที่ไว้เนื้อเชื่อใจพี่ป้อมนะครับแล้วก็โปรเจกต์ดีๆเหล่านี้นะครับจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าขาดความสนับสนุนจาก RAN Cosmetic นะครับก็พี่ป้อมก็ฝากอุดหนุนด้วยฝากช่วยสนับสนุน RAN Cosmetic แล้วก็พี่ป้อมนะครับเพื่อที่เราจะได้มีผลงานออกมาดีๆให้ให้ชาวชาวทอดปลานินหรือว่าทุกท่านที่รักในการแต่งหน้าหรือตัว Product ดีๆที่จะทำให้คนไทยได้ใช้ก็ขอฝากไว้ตรงนี้ด้วยนะครับเร็วๆนี้ก็จะมี Product ที่ค่อยๆต่อยอดออกมาจากลายเดิมออกมาเพราะว่ากระแสตอบรับดีของใช้ไปแล้วเนี่ยมีคนมา repeat ซ้ำแสดงว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยตอบโจทย์กับสาวไทยตอบโจทย์กับช่างแต่งหน้าตอบโจทย์กับคนที่แบบผิวมีปัญหาหรือว่าต้องการทำให้ผิวตัวเองดีขึ้นอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็ขอบคุณ RAN Cosmetic นะครับขอบคุณทุกท่านเลยที่มาร่วมโปรเจกต์ในครั้งนี้